สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดู กิ่งตอนฝรั่งขี้นกนะครับ ที่ผมได้ตอนไว้ อันนี้เหลือสองกิ่งสุดท้ายนะครับ รากเขา รากเขาออกช้านะครับ อันนี้ประมาณ ประมาณเกือบห้าเดือนแล้วครับที่ทิ้งไว้ รากก็ ทะลุถุงแล้วก็มีนะครับ อันนี้เขาโต ขึ้นเยอะแล้วนะครับ อันนี้เริ่มโตเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนที่ตอนก็กิ่งประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มาดูนานแล้ว เดี๋ยวต้องมาตัด กิ่งนี้รากก็ยังน้อยอยู่นะครับ ถุงขาดแล้ว เนี่ยเขาโตขึ้นตั้งเยอะเลยนะครับ เชือกเริ่มรัด ต้นแล้ว เปลือกเก่าเขาก็จะล่อนไปนะครับ เวลาเขาขยายลำต้น ต้นนี้ตอนไปได้หลายกิ่งอยู่นะครับ แต่ น่าจะรอดอยู่ประมาณสัก สามกิ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นที่งอกขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ